JC มีแชมพูอีกเป็น 4-5 ยี่ห้อที่อยู่ในนี้ถูกไหมคะแล้วเราก็ลองใช้ไปเรื่อยๆว่าวันนี้ถ้าเราใช้ตัวนี้เราจะเป็นยังไงมีอีกตัวค่ะที่ฉันใช้อยู่นะทุกคนอันนี้จะขอบอกนิดนึงนะเป็นสินค้าที่ ซัพพลายเออร์นะเขาได้เอาสินค้าเข้ามาร่วมกับเราทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ก็เป็นสินค้าหยกทิพย์ค่ะทุกคน อันนี้เป็นซัพพลายเออร์ที่เอาสินค้าเข้ามาร่วมกับเรานะคุณจะ ฟังแล้วอาจจะไปแก้ปัญหาคุณก็ได้หยกทิพย์นี้เป็นแชมพูที่เป็นมะกรูดว่านหางจระเข้นะคะช่วยบำรุงเส้นผมรากผมที่มีผมหลุดร่วงถนอมเส้นผมทำให้ผมดกดำนะคะมีผลลัพธ์ที่ดีที่สุดคือใช้ควบคู่กับอะโลเวล่า hair tonic อันนี้แชมพูนะคนแชมพูนี้นะคะดิฉันประทับใจแล้วก็ได้ออกรายการ World JC ด้วยนะเนี่ยค่ะผมดิฉันดกดำอยู่เนี่ยค่ะนะก็คือใช้สลับกันกับแชมพูของหัดแชมพูนะทุกคนดิฉันวันนี้ฉันจะใช้หัดแชมพูดิฉันก็ใช้ค่ะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งฉันจะใช้แชมพู ของสมุนไพรว่านหางจระเข้และมะกรูดดิฉันก็ใช้ค่ะทุกคนนะเราก็สับเปลี่ยนกันใช้เลยว่าใช้อะไรก็ดีอ่ะบางวันดิฉันยังใช้สบู่สระผมเลยสบู่ของ เจแคร์ดิฉันก็ใช้สบู่เจแคร์สระผมรู้สึกว่าวันไหนถ้าแบบหนังศีรษะรู้สึกมันสกปรกอย่างเงี้ยค่ะก็อยากเอาแชมพูมาสระผมอ่ะก็ได้เหมือนกันนะคะมันอยู่ที่เราโปรแกรมตัวเองเลยวันนี้ฉันก็ใช้แชมพูตัวนี้ค่ะนะคะราคาเนี่ยปริมาณอยู่ที่240นะช่วยให้ผมดกดำนุ่มสลวยสวยเก๋นะคะคือเป็นแชมพูสมุนไพรถ้าใครชอบแนวสมุนไพรก็แบบนี้ได้เลยใครไม่ชอบกลิ่นสมุนไพรไม่ชอบกลิ่นมะกรูดไม่ชอบกลิ่นสมุนไพรของ บ้านๆก็ไปใช้ ของหัดเลยค่ะอันนั้นสบู่กลิ่นเขาจะแบบน้ำหอมพรีเมียมระดับแบบฝรั่งเศสอะไรประมาณนั้นนะคะแต่อันเนี้ยบางอารมณ์ดิฉันก็อยากได้กลิ่นมะกรูดอ่ะเพราะดิฉัน ตั้งแต่เด็กๆอ่ะจำความได้ว่าใช้มะกรูดสระผมทุกคน ใช้มะกรูดเผาสระผม มาเลยทำให้ผมดิฉันดกดำเห็นไหมคะ ใช้มะกรูดเผาสระผมตั้งแต่เด็กเพราะบ้านดิฉันปลูกมะกรูดค่ะตะไคร้ใบมะกรูดนะเพราะว่าเอาไปทำน้ำพริกเนาะแล้วก็มะกรูดมันเหลือเราก็มาทำแชมพูถูกไหมคะบางทีก็เผาเสร็จก็ผ่าครึ่งก็สระผมเลยแค่นั้นค่ะ มีเมื่อก่อนมีแชมพูอะไรล่ะเฟซ่า อะไรอีก จำได้แต่แฟซ่าเป็นซองๆซันซิลอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่เจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะชื่อหยกทิพย์นะหยกทิพย์นะเข้ามาร่วมกับเราท่านก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์มาแล้ว30ปีนะใช้แบบแมนนวลในการทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาถูกไหมคะก็คิดค้นขายดีในวงตระกูลของเขาแล้วก็ได้เข้ามาร่วมกับห้าง JC ของเราด้วยดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์หยกทิพย์ไปในตัวนะคะเนี่ยค่ะสระผมแล้วทำให้ผมดกดำนะใครที่แบบมีปัญหาผมร่วง น้ำมีรังแคนะสามารถใช้ได้อันนี้ดิฉันประทับใจนะอยากมาแชร์ฟังคุณจะไปซื้อที่ไหนก็ได้แล้วแต่ใช้อะไรดีอยู่ใช้ต่อไปนะหรือว่าคน JC เองไม่เคยใช้คุณแอนไม่เคยใช้อ่ะมีด้วยเหรอแบบนี้ในห้าง JC มีค่ะนะดิฉันจะใช้คู่กับ ตัวครีมนวดนะผสมมะกรูดก็คือตัวนี้ค่ะนะตัวนี้คู่นี้เลยนะคะที่อยู่ในห้างเรานะทุกคน เราลูกค้าคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะ inbox กันเข้ามา ครีมนวดเนี่ยขวดหนึ่ง240 ml ราคา100 บาทเองนะคะทุกคนราคา100 บาทเองนะคะปริมาณเยอะเลยทีเดียวนะคะทำให้บำรุงเส้นผมเป็นครีมนวดนะ สมุนไพรก็คือมีมะกรูดเป็นหลักนะมะกรูดเป็นหลักที่หมักทั้งผลเลยนะหมักทั้งผลเลยนะแล้วก็แชมพูนะมีอีกอันนึงก็คือแชมพูราคา175 บาท1ขวด240 ml นะคู่นี้นะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งใครที่มีผมร่วงนะผมร่วงศีรษะล้านนะ สามารถใช้ hair tonic นะ hair tonic ตัวนี้ทำมาจากว่าน หางจระเข้นะอันนี้ว่านหางจระเข้ล้วนๆเลยนะคะเป็น hair tonic ที่สามารถที่สระผมเสร็จแล้วนะ3ตัวนี้เห็นไหม ตัว hair tonic นี้นะคะ Aloe Vera hair tonic นี้ราคา175 บาท175 บาทดิฉันใช้คู่นี้ค่ะทุกคนเอาไว้สลับปรับสับเปลี่ยนกันกับแชมพูหัดนะคะแล้วแต่เลยค่ะดิฉันก็เคย ถูกเชิญไปรายการ World JC แล้วก็เจ้าของผลิตภัณฑ์เจอเจ้าของด้วยนะคะคุณป้าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ค่ะแต่ท่านอายุ72 ปีแล้วนะคะท่านจำหน่ายในช่องทาง เพจของเขาอะมานานกว่า30 ปีแล้วโอ้ มานานกว่า30 ปีแล้วถ้าไม่ดีจริงนะคะก็คงเข้าที่ JC ไม่ได้ปีนี้ก็เข้ามานี้ก็ย่างเข้าจะแบบ5 ปีอัพละมั้งคะ5 ปีอัพแล้วแต่รู้จักลูกสาวเขาค่ะคือน้องแหม่มเนาะน้องแหม่มเจ้าของนะคะฉันเจอเจ้าของนะอายุ72 ปีแต่ผมดำกิ๊บเลยอะทุกคนผมดำกิ๊บเลยอะ นี่ค่ะถ้าใครอยากมีผมดำนะคุณใช้สมุนไพรนะคะนะสมุนไพรสับเปลี่ยนกันบ้างบางทีเราใช้เคมีเยอะนะคะถ้าอะไรที่มีน้ำหอมส่วนใหญ่จะมีเคมีนิดหน่อยนะหรือแชมพูที่คุณใช้มาในท้องตลาดทั่วไปอยากจะแบบสระผมแบบสะอาดแบบเอียดเอียดเลยอย่างเงี้ยนะคะและผมดกดำแบบนี้ค่ะนะคุณก็ใช้แชมพูสมุนไพรแนะนำนะคะ hair tonic เนี้ยสามารถใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะก็คือคุณใส่หลังจากที่คุณสระผมแล้วคุณสามารถใส่ในหัวแล้วคุณก็ขยี้ขยี้นวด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 เส้นผมเพื่อกระตุ้นหนังศีรษะที่ ผมร่วงให้มันงอกออกมาใหม่ค่ะทุกคนให้มันงอกออกมาใหม่นวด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 เขานิดนึงหลังจากสระแชมพูและก็ครีมนวดแล้วลง hair tonic ลงไปเลยค่ะนะคะ hair tonic นี้ราคา175 บาทเท่านั้นเองนะคะใช้ได้นานมากนะทุกคนนี่เป็นว่านหางจระเข้สกัดนะคะทุกคนว่านหางจระเข้สกัดใครที่มีผมบางผมร่วงผมอ๋อยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะคะทุกคนสามารถสั่งซื้อใน JC ทั่วประเทศทุกสาขาได้เลยถ้าไม่มีสนใจอยากจะสั่งซื้อที่นี่ก็เซ็ตนี้ทุกคน175นะแชมพู175 แล้วก็ครีมนวด100 บาทก็ตกอยู่200 300 400 กว่าบาทเองนะเซตนี้นะคะนี่นะสำหรับคนที่มีปัญหาเส้นผมนะหลุดร่วงนะคะแล้วก็ แชมพูเป็นเส้นผมที่แบบเขาเรียกอะไรหยาบกระด้างนะคะอันนี้เซตนี้เป็นสมุนไพรนะต้องบอกก่อนนะมันอาจจะไม่หอมเหมือนน้ำหอมฝรั่งเศสนะคะทุกคนแต่มันหอมสมุนไพรนั่นเองถ้าคุณชอบแนวนี้นะนี่เลยค่ะนะแนวนี้เลยนะเราบอกตัวเองสมมติว่าแชมพูของเราผมของเราเนี่ยใช้กับแชมพูอะไรก็ได้นะใช้กับแชมพูอะไรก็ได้ขวดละ 7-8 พันขวดละหมื่นก็ใช้ได้เหมือนกันถูกไหมคะเราก็สลับเปลี่ยนกันใช้ได้ถ้าเราโปรแกรมว่า เราใช้อันนี้ตลอดไปก็ไม่เป็นไรค่ะใช้อันไหนดีก็ใช้ต่อไปถ้าเกิดว่าใครที่ยังใช้แล้วมันไม่ถูกไม่โดนคุณก็สามารถลองมาใช้สมุนไพรดูนะคะตรงนี้เนาะคือประทับใจเดี๋ยววันหลังที่ฉันจะไปเจอคลิปแล้วก็จะมาโพสต์ในหน้าเฟซตัวเองนะว่าตอนนั้นที่ไปออกรายการผมดำกลิกเลยกับเจ้าของนะก็มีเซตนี้อีกเซตหนึ่งค่ะที่เขาจัดเซตมาเรียบร้อยแล้วนะคะเซตนี้สำหรับคนที่มีปัญหาผมหงอกนะหงอกก่อนวัยอย่างนี้นะคะก็มีแชมพูครีมนวดแล้วก็มีขอเซตนี้นะคะ เซตนี้จากปกติราคา1,000 กว่าบาทนะทุกคน1,000 กว่าบาทนะนี่แล้วมันจะมี น้ำมันปิดผมหงอกนะคะน้ำมันปิดผมหงอกตัวนี้นะคะ น้ำมันปิดผมหงอกกับ hair tonic แบบปลูกค่ะปลูกผมปลูกหนวดปลูกเขาได้เลยนะตัวนี้นะ อันนี้จะเป็น hair tonic แบบเข้มข้นนะราคา280 บาทนะ อันนี้เป็นน้ำยาเขาเรียกว่าปิดผมหงอกนะคะปิดผมหงอกนะคะทาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นน้ำมันสกัดจากดอกเกสรหลายๆตัวด้วยกันนะอันนี้คู่นี้จะอยู่ในนี้นะคะเป็นเซตเลยเขาจัดเป็นเซตเซตอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างราคาถูกลงนะจากปกติ1,000 กว่าบาทเหลือเพียงนะคะ700 กว่าบาทนะคะเนี่ย อันนี้เป็นแชมพูกับครีมนวด มีอยู่ในเซตนี้ทั้งหมด4 ขวดด้วยกัน hair tonic เมื่อกี้เป็น hair tonic ธรรมดาแต่ hair tonic อันเนี้ยเป็น hair tonic ที่เข้มข้นเซตนี้มีทั้งหมด4 ขวดด้วยกันนะคะ4 ขวดด้วยกัน บำรุงเลยค่ะเซตนี้คุณจะรู้เลยนะคะเรามาบวกราคากันแป๊บหนึ่งนะคะ บวกราคาให้แป๊บหนึ่งนะ ครีมนวดอยู่ที่100บวกกับ แชมพูอยู่ที่175บวกกับ260บวกกับ240นะเซตนี้นะคะตกราคาอยู่ที่700นะ775 บาทนะคะ775 บาทนั่นเองนะคะทุกคน เนี่ยค่ะก็คือว่าสินค้าอะไรดีก็มาบอกกล่าวกันว่าวันนี้คุณแอนทำไมผมดกดำจังเลยก็ใช้แชมพูวันไหนที่ฉันยังไม่เคยเปลี่ยนสีผมนะทุกคน กำลังแบบกล้าๆกลัวๆอยู่เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนสีผมเป็นสีทองดีไหม ลองเปลี่ยนดูก็ได้นะคะลองเปลี่ยนดูก็ได้กำลังคิดอยู่เหมือนกันค่ะว่าเฮ้ยบางคนก็บอกคุณแอนผมมันดำแล้วนะ ไม่อยากให้เปลี่ยนเป็นสีผมเป็นสีอื่นเลยอะนะ ก็อยากจะเปลี่ยนเหมือนกันนะทุกคนอยากแบบฉีดวันนี้ให้มันเป็นสีทองอะไรเงี้ยไม่อยากใช้ด้วยมันกัดสีผมอะทุกคนนะก็ไม่แน่อีกนั่นแหละว่าวันนี้ลองเปลี่ยนปรับเปลี่ยนปรับลุคดูว่าถ้าเราเปลี่ยนสีผมอะมันจะเป็นยังไงแต่ทุกคนก็ห้ามดิฉันตลอดเลยพยายามจะเปลี่ยนทีไรบอกว่าอย่าเปลี่ยนเลยผมดกดำดีอยู่แล้วสวยอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> มันอาจจะมีแบบ อยากจะไฮไลท์เหมือนเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝากไว้นะคะเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่นะเข้ามาอยู่ในห้างของเราผู้หญิง100 ล้านของเราผู้ชาย100 ล้านของเราเราอยู่ที่ห้าง JC Mall พิษณุโลกและ JC อีกหลายๆที่ด้วยกันเราคือเจ้าของนะคะเรา เขาเรียกอะไร ถ้าเราบอกตัวเองว่าเราเป็นเจ้าของอะเราจะมีความภาคภูมิใจลึกๆว่าเฮ้ยนี่เหรอธุรกิจของเราถ้าคุณเชื่อมันก็จะเป็นในดังนั้นนะคะคุณเชื่อนะมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงทุกอย่างที่คุณขายไปคุณจะมีความสุขมากเลยไม่ว่าคุณทำอะไรนะคะเน้นความสุขพอความสุขจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเหลือไม่อีกกี่วันแล้วเราก็คิดว่าเนี่ยนะเราจะเป็นคนโชคดีที่ดึงดูดเงินมาแบบโชคฟุกแบบไหนอาจจะถูกหวยถูกรวยแชร์นู่นนี่นั่นอาจจะมีคนหยิบยื่นมาเงินมาให้คุณขอบคุณบ้านที่คุณอยู่ขอบคุณงานที่คุณทำไม่ว่าคุณจะถูพื้น